ทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามา เข้ามาคุยกันได้นะคะ เหงา อยากนอน อยากนอนแหละ แต่ก็ไม่นอนดีกว่า ต้นน้ำไม่อยู่ค่ะ ต้นน้ำยังไม่มา <laughs> พ่อ ต้นน้ำน่าเห็นว่าไม่สบายค่ะ คืออย่าตายไงแท้ พ่อ สวัสดีคุณแม่เอค่ะ อันนี้ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ให้เข้าค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ เข้ามาคุยกันได้นะ วันนี้อาจจะไม่ดีด ทรงง่วงจะหลับ วันนี้คือเก็บลายแบบ ก็ใจมันคิดฮอด คิดฮอดมาแล้ว ที่อยู่ไกล ไหนวะ ใช่เหรอเมื่อกี้ยังเห็นเลย ใคร สวัสดี โอ้ยยังไม่มาเลย ซ้อมบ่ายสอง วันนี้ซ้อมบ่ายสอง บ่ายสองตรงหรือบ่ายสองครึ่งไม่รู้นะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ โทรศัพท์ร้อนอะ คิดฮอดห้อย สวัสดีพ่อโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้อ บุษบาตาคมวายผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่บอก ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนเลย เข้ามาคุยเข้ามาให้กำลังใจได้นะคะ นอนอยู่นี่ก็ได้เนี่ย สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป สิ่งที่ใจ ไว้ที่ว่าฉัน ก็ยังเสียใจ อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉัน คือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง ที่ไม่รักดี ง่วงแล้วละ แต่ไม่อยากนอน ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มัน สิ้นสุดเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อค่ะ ไม่มาแล้วแหละ บอกว่าจะมาไม่มาสักที สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เหงาเหงา ใจนึงก็อยากนอนใจนึงก็โอ๊ย ไม่อยากนอน สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ศาลาเย็นมากอะ ในห้องมันเอาไหม สวัสดีพ่อเต้ยเพชรเกษมค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ โอ้ย นั่งว่าผู้เดียวเนี่ย สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เดอะแก๊งหายไปไหนหมด อ๋อเขานอนกันค่ะ เขานอนกลางวัน หนูไม่อยากนอน หนูก็เลยมานั่งไลฟ์สดคนเดียว สวัสดีคุณแม่ด้วยค่ะ สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย มาได้คุยแป๊บเดียวอะ เดี๋ยวก็ไปสอนแล้ว งั้นเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขออนุญาตไปขอพักสายตาก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปซ้อมตอนบ่าย 2บ๊ายบายนะคะ แล้วก็จะไปสักค่ะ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